เพราะผมใช้อีซูซุมาเนี่ยเฉพาะคันนี้ที่ผมใช้อยู่นะเป็นคันที่สี่
อ่า อันที่สี่แล้ว
แต่ผมชอบอยู่อย่างที่ผมเล่นอีซูซุมาตลอด
ครับ
หนึ่งเกาะถนน นะครับ
อ๋อ
เพราะรถอีซูซุเนี่ยโครงมันจะหนักหน่อยนึงขับง่ายไม่พะวงช่วงล่างอะไรนี้ผมโอเคแล้วก็หนึ่งการบริการนะครับ
วงเรื่องช่วงล่าง อ่า ครับ
การบริการไม่แพง
อืม
คือการบริการหลังการขายเนี่ย
คือในเรื่องการ service ต่างๆอะไร
การ service อะไรเนี่ยไม่แพง
รอนานไหมพี่อะไร
ไม่นาน
มีเลย
นะมีส่วนมากจะมีเลยไม่ค่อยมีปัญหาครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ครับจากที่พี่ทรงวุฒิไปทดลองขับรถมานะครับวันนี้เป็นรถรุ่นไหนครับพี่
ครับครับ MU-X 2002
MU-X 2.2เป็นไงบ้างพี่ความรู้สึก
ก็โอเคฮะตอนนี้ผมก็ใช้ MU-X อยู่การขับหรือการอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็โอเค
โอเคเลย
นะครับ คือ
มั่นใจ
พี่เนี่ยมั่นใจว่าเคยใช้อีซูซุมาตั้งแต่ คันแรก เราก็เลยชอบ
อ๋อ
แล้วก็ลองไปขับรถคันอื่นแล้ว มันจะเบา
อืม
คือโค้งเขาจะเบา
อ่า
มันจะร่อนง่าย
ครับผม